เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจะเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน
เลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อ
นายอนันต์กองสอน ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2496 ที่บ้านคุยค้อ ตำบลดินดำ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของพ่อครูสายทอง คุณแม่สิงห์กองสอน มีพี่น้องทั้งหมด 6 คน 1. นายยงยุทธกองสอน 2. พันตำรวจตรีไพบูลย์กองสอน 3. นางองุ่นเทพสุระ 4. นางประยูรวัฒนศิลป์ 5. นายอนันต์กองสอน 6. นางจัญญาบุตรกำพี ประวัติการศึกษาของคุณครูอนันต์กองสอน จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดบ้านคุยค้อ ตำบลดินดำ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอำนวยวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด จบปกศ. วิทยาลัยครูอุดรธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี จบปริญญาตรี วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรก ที่โรงเรียนบ้านมีชัย ตำแหน่งครูจัตวา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด รับเงินเดือนเริ่มต้นที่อัตรา 1,080 บาท ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านมีชัย โดยไม่เคยย้ายไปดำรงตำแหน่งที่อื่นใดเลย โดยได้รับเงินเดือนอัตราสุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการ 53,865 บาท เกียรติประวัติ ปีพุทธศักราช 2532 ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่ 4 จตุถาภรณ์ ปีพุทธศักราช 2538 ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่ 3 ตริตาภรณ์ ปีพุทธศักราช 2541 ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่ 2 ทวีติยาภรณ์ ปีพุทธศักราช 2545 ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่ 2 ทวีติยาภรณ์ ปีพุทธศักราช 2549 ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญจักรพรรดิมาลา ประวัติครอบครัว ครูอนันต์กองสอน สมรสกับนางวัลลีโยธายุทธมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน คือนางอรวรรณนันทแสน สมรสกับนายโสรสนันทแสน ครูอนันต์กองสอน สมรสครั้งที่สองกับนางนิตยาพองชัยภูมิ มีบุตรด้วยกันสองคนคือ 1. นางสาวสิริญญากองสอนกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ห้อง Gifted Program โรงเรียนสตรีศึกษา101 2. นางสาวมณิสากองสอนกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง Gifted Program โรงเรียนสตรีศึกษา101ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ครูอนันต์กองสอน ได้ร่วมงานด้านการศึกษากับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านมีชัย และได้รับความรัก ความเมตตา ความอบอุ่น จากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านมีชัยมาโดยตลอด ในโอกาสนี้ ครูอนันต์กองสอนและครอบครัว จึงขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านมีชัยทุกท่าน ที่ให้ความไว้วางใจและมอบให้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์การศึกษาของบุตรหลานท่านมาโดยตลอดระยะเวลา 37 ปี ครูอนันต์กองสอนพร้อมครอบครัวจะจดจำคุณงามความดีนี้ตลอดไป
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรและน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักและเปลี่ยนแปลงไป